วันนี้เพชรจะมาสอนใส่เพลงบนหน้าโปรไฟล์ Instagram ของเรานะครับ หรือว่าตรง Bio นั่นเอง ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับเป็นฟีเจอร์ที่ Instagram เนี่ยเพิ่งอัปเดตออกมาให้ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลย แต่ทำยังไงนั้นนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่ Instagram ของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยก็เลือกไปที่โปรไฟล์เรา เห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ Edit Profile ครับ เลือกเข้าไปเลย ทีนี้เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ใหม่ข้างล่างของคำว่า Link ครับ ก็คือคำว่า Music นั่นเอง เรากดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเนี่ยมันจะให้เราเลือกเพลงได้ว่าอยากได้เพลงอะไรนะครับอ่ะกดไป Pick a song สมมุติว่าช่วงนี้เรากำลัง มีความรู้สึกอะไรดีอะ คลั่งรักอยู่แล้วกันอยากให้เขารู้ว่าเรารักอะไรเงี้ยครับก็อะไรวันนี้เสียวจัง อยากให้รู้ว่ารักเธอนะฮะอ่ะช่วงนี้อินเพลงนี้อยู่อ่ะเราลองพิมพ์ไปเลยนะฮะอยากให้รู้ว่ารักเธอ
อยากให้รู้ว่ารักเธอ
นะครับพอมาเจอขึ้นมาเพลงแรกปุ๊บเนี่ยจากนั้นเรากดไป มันจะมีให้พิมพ์เพลงนะครับ
หากพรุ่งนี
เลือกท่อน้ได้
ทุกอย่างหมุนไป
สมมติว่าผมอยากเลือกท่อนสักเป็นท่อนฮุกเลยแล้วกัน
ฉันคน แค่อยากรู้
อยากเลือกท่อนนี้นะครับ จากนั้นกด done เราได้ท่อนแล้วเรียบร้อย
รังเกียจ
จากนั้นเนี่ยข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับ มันสามารถใส่แคปชั่นได้ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับผมก็ไม่ใส่แล้วกัน จากนั้นกด done ครับ กด done เห็นไหมกด done เลย กด done ที่แปลว่าเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็กดยืนยันเป็น done อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาคนเข้ามาส่องแล้วว่าเข้ามาดูโปรไฟล์ Instagram เราเนี่ย ก็จะเห็นเพลงนี้อยู่บนหน้าโปรไฟล์เรานั่นเองครับ แถมเขาเนี่ยมากดฟังได้ด้วยนะนี่
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้
แค่นี้เลยครับง่ายๆวิธีการใส่เพลงเข้าไปบนหน้า Bio Instagram ของเรา ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ สวัสดีครับ